ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
ดูใน YouTube แล้วชอบว่าเหมาะกับวัยที่จะตัด
เหรอ
คือใช่ร้านนี้แหละค่ะ ต้องการอย่างนี้เลย
ลูกค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อวรรณา
คุณวรรณามาจากที่ไหน
มาจากมีนบุรี
ที่มินบุรีไม่มีร้านตัดผมผู้ใหญ่เหรอครับ
ไม่มีค่ะ มีแต่พวกเกาหลีพวกวัยรุ่นเกาหลีอะไรอย่างนั้นนะคะคือมันไม่ใช่
เหรอ อ๋อ มันไม่ใช่แนวไปลองตัดมาแล้วใช่ไหม
เคยตัดค่ะ
อืม
กว่าจะเจอร้านช่างใหญ่เนี่ย เคยลองผิดลองถูกกันมาเยอะเลย
หายากไหมร้านช่างใหญ่
ต้องถามคนพานะคะดูใน
แล้วลูกสาว
เฟซดูในอะไรของเขา
ลูกผมถามลูกสาวได้ไหมว่าออกสื่อได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
แล้วลูกสาวนี่ ทรงผมแม่ก่อนตัดหลังตัดเป็นไงบ้าง
ก็สวยค่ะตอนนี้
มันสวยยังไง
ก็ เป็นทรงผู้ใหญ่ตามที่เขาชอบอะค่ะ
ขอบคุณครับก็ ระหว่างจะให้เลือกแนะนำช่างใหญ่หน่อยแนะนำชื่อช่างใหญ่หน่อยช่างใหญ่จะตัดผมตามราศีตัดผมตามโหงวเฮ้งแล้วก็ตัดผมเปลี่ยนชีวิต สามช่อเนี่ยอยากสามชื่ออยากให้ช่างใหญ่ใช้ชื่ออะไรดี
อืมมันชอบทุกชื่อเลยนะ
เหรอ
อันไหนก็เหมาะกับช่างใหญ่นะคะ
เอาสักชื่อดิ
ฮะ
มันจะโดนใจไหม
เอาตามหัวเฮงดีไหม
ครับ
น่าจะดูดีกว่านะ
ก็ดีก็จะดีนะ
ค่ะ ดูดี
ดูดีมีสไตล์
ใช่ มาร้านนี้เถอะไม่ผิดหวังหรอก
<laughs> ครับ
<laughs>
โอเคขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
ขอบคุณ
ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับจุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอย พหลโยธิน 52 แยก 3 นะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับถ้าออกประตู 3 จะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้